เหตุผลเพราะว่าหุ้นตัวไหนก็ตามที่ไม่มี overhang เนี่ย ราคาหุ้นมันต้อง perform ได้ดีกว่าหุ้นที่มี overhang แน่นะครับ
อืม
แต่ BEM เนี่ย shoot แบบไม่มี limit หมายความว่ามัน shoot โดยที่ไม่มีเงื่อนไขของความกังวลอะไรเลย เข้ามาดึงตัวราคาหุ้น
เอาละครับพี่บอลครับคงต้องสรุปแล้วครับนะเพราะว่าในพอร์ตเราเราอาจจะอยากมีรถไฟฟ้าแค่ตัวเดียวนะ
<laughs>
ให้พี่บอลเลือกตัวเดียวพี่บอลเลือก BTS ที่มัน overhang สักประมาณสัปดาห์หนึ่งตามมุมมองของพี่บอลหรือจะเลือก BEM ซึ่งเขียวสดใสนะครับรับผู้ว่าตั้งแต่วันจันทร์เลยเราควรจะมีหลักในการเลือกรถไฟฟ้าสองตัวนี้ยังไงบ้างเชิญครับพี่บอลครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับ BEM ดูดีกว่า BTS แน่นอนนะครับ เหตุผลเพราะว่าหุ้นตัวไหนก็ตามที่ไม่มี overhang เนี่ย ราคาหุ้นมันต้อง perform ได้ดีกว่าหุ้นที่มี overhang แน่นะครับ
อืม
ประกอบกับ BEM เนี่ยมีเรื่องของข่าวดีและราคายังไม่ถึง target ของนักวิเคราะห์รวมถึง target ของผมด้วย เพราะฉะนั้นโอกาสที่
อืม
BEM เนี่ยราคาหุ้นจะ perform นะครับในช่วงระยะเวลากลางโทษทีครับสั้นถึงกลางเนี่ยเหนือกว่า BTS เนี่ยผมคิดว่ามีความเป็นไปได้เลยนะครับแล้วก็มี Catalyst ในเรื่องของสายสีส้มเข้ามาเป็นตัวเอ่อมาเป็นตัวผลักของ BEM ด้วยนะครับมันก็คงจะทำให้ราคาหุ้น BEM เนี่ย perform ได้ดีมากๆเมื่อเทียบกับ BTS ครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นเลือกตัวเดียวตอนณตอนนี้คือเลือก บีอี
BEM ครับ
เอ็ม นะครับ BEM นะครับหลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำซื้อ
ครับ
BEM แนะนำซื้อ BEM ชอบ BEM มากกว่า BTS เป้าพื้นฐานปลายปี BEM เท่าไหร่ครับพี่บอลครับ
ครับสิบบาทครับ
สิบบาทนะครับทีนี้ครับพี่บอล
ครับ
ผมไปดู อัพไซด์ระหว่างราคาในกระดานกับราคาเป้าหมายดูดีๆเนี่ย upside BTS เนี่ยมันกว้างกว่า BEM อีกนะพี่บอล
ครับก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย BEM ถือว่า perform ดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะจำได้เนี่ยพอเราพูดถึงว่าเปิดเทอมมาปุ๊บเอ๊ะทำไมคนมันกลับมาใช้ชีวิตปกติมากขึ้นจริงๆถ้าเกิดคุณยุทธนาดูนะครับจริงๆราคาหุ้น
อืม อืม
BTS กับ BEM เนี่ยพอเปิดเทอมวันแรกเนี่ยราคาเหมือนกันเลยนะฮะ shoot เหมือนกันเลย
อ่า
แต่ BEM เนี่ย shoot แบบไม่มี limit หมายความว่ามัน shoot โดยที่ไม่มีเงื่อนไขของความกังวลอะไรเลยเข้ามาดึงตัวราคาหุ้น ขณะที่ BTS เนี่ยคน ยิ่งคนที่ติดตาม BTS ใกล้ๆเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าวันเลือกตั้งผู้ว่าจะเป็นวัน trigger ของตัว BTS
เออ
นะครับซื้อก็จะซื้อแบบมี limit เพราะว่าซื้อไปปุ๊บ อีกอีกไม่ถึงอาทิตย์เจอเลือกตั้งผู้ว่าและผู้ว่าส่วนใหญ่ที่เอ่อเข้ามาเนี่ยก็มีนโยบายที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ตลาดคาดหวังว่าจะเห็นใน BTS คือการต่อสัญญาสัมปทานนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆวันศุกร์เนี่ย
อืม
BTS ราคาตอบรับผู้ว่าก่อนเลยเอาจริงๆคือลงก่อนเลยขึ้นขึ้นปุ๊บอยู่ดีๆมีคนทุบลงมาเลย
อา อา
ครับก็ต้องบอกว่า อ่ามัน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 มีเหตุผลของมันนะครับว่า BTS มันมีความกังวลเรื่องของผู้ว่าคนใหม่ที่จะออกนโยบายตรงกันข้ามกับนโยบายของตัว BTS ที่อยากจะให้เกิดขึ้นในอนาคตครับ
ครับถ้าเกิดเอาสบายใจก็ BEM แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้สูงและลุ้น
ครับใช่
upside เยอะๆนะถ้าเกิดสถานการณ์นะมันมันอาจจะ ได้ข้อสรุปตามที่ตลาดอยากเห็นเนี่ย upside จากราคาในกระดานกับราคาเป้าหมายค่อนข้างเยอะนะครับ BTS พี่บอลแนะนำซื้อเป้า สิบสองบาทหกสิบ ในขณะที่ BEM ดูแล้วอาจจะ ไม่ต้องลุ้น <laughs> ไม่มีอะไรมาเป็น overhang กดดันนะครับหลังจากทะลุเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่สองร้อยวันขึ้นมาแล้วนะครับราคาค่อนข้างวิ่งกระฉูดกว่าเลย นะครับอันนี้คือความแตกต่างนะซึ่งจากสถานการณ์ก็ทำให้เกิดผลต่อราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ หลักสูตรปิดทาง Facebook กลุ่มปิดออนไลน์ล่าสุด Money Plus ศูนย์ศูนย์แปด ของเราครับทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมครับโดยขวัญใจคนเดิมครับอาจารย์เอคุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับรอบสดรอบจริงวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนก่อนหน้าจะถึงวันเสาร์ก็มีเสริมพื้นฐานให้แน่นสองรอบก่อนจะเจอวันจริงด้วยสิทธิ์เก่าได้แต้มต่อสิทธิ์ใหม่ก็มีส่วนลดพิเศษด้วยสนใจติดต่อสอบถามทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ